2 1 ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะผมอยู่กับ ItsSakata_โคจิโร่อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็มาทำภารกิจของหน่วยจู่โจมนะครับผมซึ่งทีมของเราก็มีโทษคุงแล้วก็ Just Double หรือเอเป้นั่นเองนะฮะจริงๆมีอีกคนนึงแต่เขาไม่มาตามนัดนั่นเองโอเค
โอเคไปเลยทาง
วันนี้เราไปแพงบ้านใคร
แพงบ้านเบสตารอนเอลทางนี้ครับตามมา
ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ตามมา
ทางนี้ทางนี้
นี่ทางเนี้ยทางบ้านเนี่ย
ไม่ เปลี่ยนทางแล้วเปลี่ยนทางแล้ว
อ้าวเหรอ
อืมอ่าสรุป
เดี๋ยวให้ตามใคร
มา มาบ้านพี่บอสมาบ้านพี่บอส
ไม่ อยู่ไหนล่ะบ้านพี่บอสอยู่ไหนวะ
เปลี่ยน ไอ้แดงๆไง
เอาเปลี่ยน ทางเหรอ
เออเปลี่ยนทางแล้ว
อ๋อไอแดงใช่ไหม
เปลี่ยนทางแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่รู้ อ้าวเหรอทำไมไม่รู้เนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยน
อ๋อ
อืมมีปุ่มด้วยปุ่มมาไว้กันมอนเกิดโอ้โห
มีเรือไหมเนี่ย เออนั่งเรือไป
แล้วก็นั่งพุไป
พุเออลืมครับพุเลย อืม สปีดมาก
โอเคโอเคอ่ะสามอันก็พอละหนึ่งสองสาม
มีแค่เนี้ย มี 11อัน อ๋อมีสลามอยู่
<laughs> โอเคโอเคเอาที่ได้มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ในตัว
มี11ให้คนอื่นหมดแล้ว
เยอะจังวะแต่ละคน โอเคโอเคโยนมาโยนมาโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปบิวเอานะ
50 เดี๋ยวสร้างข้างในก่อนโอเคเออตั้งแต่ตรงนั้นก็ได้
เดี๋ยว เอามาแบบ
โอเควางให้หมดก่อน
ข้างบนเอ แดงแดง
โอเค
โอเค
โอเค เดี๋ยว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 เข้าไม่ได้เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าจากหน้าบ้านเลย
เดี๋ยวเอาชั้
ขอ obsidian นะครับคุณเจ
นนี้แพงได้ เดี๋ยวอุด
obsidian อ๋อให้โทรแล้ว โอเคมีอยู่17อัน ก็เดี๋ยวปิด
ไม่โยนให้ไปแล้วนะ
อ๋อเหรออ๋อเออเออได้แล้วโยนได้มา6อัน
โอเค เราจะทำการให้สัญลักษณ์เฮเบลไป ให้สัญลักษณ์เฮเบลเป็นการแสดงถึงว่าเฮเบลคือขนมปังคือ toast ไม่เกี่ยวกัน
หนีลึกซึ้ง
จริง
<laughs> ลึกซึ้งจัง
เอาความจริงไหม
อ่าฮะ
ไม่มี obsidian ก็เลยเอานี่มาแทน อย่าแพงชั้นนี้อย่าแพงชั้นนี้
อ๋อเหรออ๋อโทษโทษโทษวางแค่นี้แหละ
นี่บนหัว บนหัวมึงอะบนหัว
อ๋อนั่นไงสลาม
<laughs>
เออวางแค่นั้นเถอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปิดปิด
โอ้ย เดี๋ยวไปนี่ที่เรามีในตัว
วางมั่วๆไปศิลปะศิลปะคืองานเรา
โอเคแล้วก็มี sandstone สื่อถึงว่าร้านผมใช้ sand ในการทำเป็นของขายก็คือขวด EP
ใครเขาจะไปรู้วะเนี่ย
ไม่เกี่ยวกันอีกแล้วนะครับความหมายของจริงๆคือ
เออ
ไม่มี
ครับ
obsidian แล้วก็อีกอันหนึ่งนะเราใช้ไม้ spruce สื่อถึงว่าบ้านเราอยู่ใน biome spruce
อืม
ไม่เกี่ยวกันอีกแล้วไม่มีไม้นะครับผมหยิบไม้เฉยไม่มีอะไร
วาง obsidian หน้าบ้านเขา
ได้กูกดอ่านทำไมลืมโทษที
เพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยข้างในบ้านมีอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยว นอนก็ได้พี่แนวไหนก็ได้ เออมีใคร เอาป้ายมาไหม
Two Foster จอยเกม
เดี๋ยวไปหยิบป้ายในกล่องแป๊บนึงเอ้ยพี่ทูสเปกเตดพี่ทูเงียบๆนะพี่พี่ทูเงียบๆนะพี่อย่าพูดนะพี่จูจูจูนะพี่จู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 
จูๆนะพี่ทู
พอแต่คำว่าไอเชี่ยไปก็ได้เมื่อกี้ปากลั่นไม่ได้ตั้งใจจะว่า ทำมือทานเพื่อความสนุกเฉย
คอเจคอเจ โอ้ชั้นบนสุดนี่หนักสุดเลย
เดี๋ยวมาดูชั้นล่างนี่ทรายเต็มบ้านเลย
ชั้นล่างนี่งานชั้นบนนี่หนักเลย
มาดูชั้นล่างก่อนไม่ค่อยพูดดูโคตรสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอ้าลงไงวะ โอเคเจอละ
ไม่มีใครแปะมีใครหนึ่งมีหนังสืออะไรวะหนังสือ
SK1 SK1
คอมพีทครับคืออะไร
อย่าลืม คอมพิวครับคือ
มึงเว มึงเวมึงมิลกี้ วะ
บินลงมา โอ้โห
ไม่มีปีก
อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมีน้ำไหม อื้อหือ
พี่ทูทำพูดแพงสร้างสรรค์
เนี่ยสร้างสรรค์สุดละ
สร้างสรรค์สุดแล้วเนี่ย ไอ้จะเอา sandstone จะแพงด้วย sandstone แล้วนะขี้เกียจใช้ทรายคือทรายมันขุดยากกว่า sandstone หน่อยนึงก็เลยแกล้ง
อืมเหรอ
<coughs> มันมี sense อยู่อ่ะคือถ้าเกิดว่าเราลนในการ
นี่นี่นี่ทางนี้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 
คือถ้าเกิดว่าเราลนในการขุดอะ sandstone จะขุดยากกว่าเอ้ยไม่ใช่ sand ธรรมดาขุดยากกว่า ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วสายไปหน่อย เอาเหรอ
<laughs>
เอาเหรอนี่สุดโลเหรอ เออก็ถือว่ารับ
ไม่ทันแล้วช่างแม่ง
ถือว่ารับเคราะห์กันไป
รับเคราะห์รับเคราะห์ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
<laughs> ก๊อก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  ยังอ๋อมีอ้าวลืมเอาป้ายไป โอเค แล้วของตอบแทนให้อะไรก็ดิ
งั้น เอองั้น พี่เดี๋ยวผมให้ปีกพี่บินเอาไปแปะป้ายข้างบนไม่ดีกว่าโยนไปให้อะไรนะจัดดับเบิลเฮ้ยเอเป้เอเป้
ฮะ
เอาทรายไหมสาม นี่สี่
อ๋ออ๋อได้ได้ได้เอาแค่สองเหรอ
เอ้ยเอาไปเยอะเลย
เอาหน้าทางเข้านะ
เอออุดให้หมดเลยอุดให้หมดเลยเอาให้เละ
โอเคมามามาเละเละงานนี้ต้องเละ
แบบออกไปข้างนอกนิดนึงด้วย
เอออยากอุดชั้นบนเนี่ยชั้นบนไม่ค่อยได้อุดเลย ไม่ทันละ
เดี๋ยวยุ่งกับ
ข้างหน้า
ชั้นสลามเดี๋ยวพี่แกนี่
อืม ชั้นบนสุดเดี๋ยวบินไป
เดี๋ยวแป๊บ ยังไม่เสร็จเลยไม่เสร็จเลย
โอเคมาแล้ว
ต้องสวยกว่านี้ต้องสวยกว่านี้ต้องสวยกว่านี้
โอ้ชั้นบนสุดอุดด้วย obsidian โอ้ยตายแล้ว โอเคของตอบแทนให้ไปเลยดิ อ๋อเออ
โอเคก็นั่งวางทรายไปเรื่อยๆนะ
ฮะจุดคู่คัด
SK1 SK1
เนี่ยขอได้คุยสั้นๆที่ เรียกคุยเหรอทำไมเวลามันชนกันอะไรขนาดนี้
คืออะไรคือเราอัดคลิปแล้วเวลาไม่ชนหมดเลยวะ
คิดถูกไหมเนี่ยที่มาอัดเวลานี้
คนดูที่กด dislike เราขออนุญาตผมเห็นใจพวกกูด้วยครับ เหี้ยเหนื่อยมากนะจูคัสเนี่ย
อืมเหนื่อยจริง โอเคโอเคโอเค41บล็อกเนอะ
ก็จะบอกว่าตอนนี้คือเราวางสายเล่นเลยจนมันกอก คือเราวางสายเล่นจนมันกอกกันสูงจนสูงเนี่ย
กี่กี่บล็อกกี่บล็อกดี ไม่เอา41เดี๋ยวเปลืองเกิน
โอ้
แค่ไหนแค่ไหน โอเคเอาบ้างเอาบ้าง อ่ากี่บล็อกไม่รู้
ให้ไปไดมอนด์แทนแล้วกันนะ
โอเคอ่ะเหล็กบล็อกไปอันหนึ่งแล้วก็ประมาณ ประมาณนี้ อืม
<laughs>
อ๋อหนึ่งบล็อกสองอันไม่ทันละโอเค
พี่เจมาดูดิพี่
หนึ่งมาหนึ่ง กรุณาใส่สองอันให้ครบ โอเค
โอเคน่าใส่บล็อกไดมอนด์หนึ่งอันแล้วกันนะ
โอเค ได้เลยเอา
ไอ้สองดีกว่า
เอาไว้ซ้ายขวาเอาไว้ซ้ายขวา
งั้นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเพิ่มเหล็กให้ เวนเหล็กหมด
เพิ่มให้ตรงไหนอะเดี๋ยวเพิ่มให้เอาตรงกลางอะ
นี่เพิ่มเอาอ่ะ
เอาตรงกลางสองอันอ่ะใจดีใจดี โอเคประมาณนี้น่าจะพอแล้ว
ขออะไรนิดนึงนะขอทำอะไรนิดนึง มีตัวค้าไหม
ไม่มี อ๋อมีอยู่ใน Ender Chest โอเคไม่ต้อง
วาง
ทำไมเวลามันต้องชนอะไรกันอย่างเงี้ยพี่ทูเรียกคุยนัดประชุมโอ้โห ไม่ในอันนั้นนะพี่นุ้ย
มีอะไรให้ตรงกลางดีวะเฮ้ย SK1 มาเยือนจ้า
เอาไว้ให้ตรงนั้น
ให้ปีกอันนึงแล้วกันนะมีปีกอยู่
โอ้โหปีกเลยเหรอสุดยอด
โอ้เวรแล้วไง กันให้หัวนี่แล้วกันนะเป็นหัว
โอ้ย
รูปโลก เป็น Easter egg เอาไว้ เดาว่าหัวรูปโลกในความหมายของผมคืออะไรนะ หน่วยจู่โจมเราไป ทุกหน่วยไงเอาง่ายๆถึงว่าถ้าเกิดมีคนโดนแพ้แล้วเราให้ของแป๊บนึงนะขอแคปภาพไว้ก่อน
อ๋อ
ถ้าจะแพ้ใครให้ของแบบนี้ทุกคนได้ปะวะ
ก็ได้นะก็ถ่ายสำเนาถูกต้องไง
อ่ะ
โอเค ปิดคลิปรีบงานรีบรีบมาก
โอเคขอบคุณที่รับชมมาผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปคิว
ปิดงี้เลยเหรอ